Oh my God, everyone, keep an eye. จับตาดูให้ดีค่ะ Special action, keep the ball. Everyone, please clap your hands. Thank you, thank you. Remain on your seat and stand by your camera for this action. You can dance one and seven, Mister Nim, and now keep an eye over here. One, two, and three.
สุดยอด Extravaganza ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะเรียกว่าฝึกฝนฝึกซ้อมมายาวมากค่ะ และที่สำคัญขอเสียงปรบมือดังกับเทรนเนอร์ของเราอีกครั้งค่ะ
Thank you so much.
ได้กำลังใจแบบนี้
โอเคงั้นเป็นมาที่เลยค่ะ
มา
ที่เลย
จัดไปค่ะ
ในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาชมความลื่นไหลของน้องโลมากันเลยโอ้ยหนึ่งรอบหนึ่งรอบเตรียมตัวใหม่
เป็นการเครื่องค่ะ โอเค พร้อมแล้ว slide show
ว้าวเบรกเบรกเบรกโอ้โห
เป็นไงคุณคะ
ผิวหนังลื่นมากไม่มีเกล็ดเลยค่ะคุณนุช
ถูกต้องค่ะ ช่วงนี้ผู้ชมค่ะที่มีกล้องถ่ายรูปมือถือเตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ Everyone, please stand by your camera on your mobile phone.
One, two, three.
Wow. Yes, water splash.
เมื่อสักครู่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาการดีใจของน้องโลมานั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะผู้ชมคะไปดูความแมนๆเท่ๆกับผู้ชายคนนี้
Wow, everyone, let's see surfboard show.
ว้าว
ว้าวโอ้โหเร็วแรงมากค่ะคุณสาขา
ใช่แล้วค่ะจางเซิงใจนะเลยเจ๊เสีย
แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยคิดว่าเร็วแล้วมี action ที่เร็วกว่าอีกค่ะ
ไปค่ะช่วงนี้กับ Water Skate Show come on, let's go.
นี่
โอ้โห นี่เบรกดีเวอร์มากเลยทีเดียว
นี่
มาพร้อมเทรนเนอร์คู่ใจค่ะ คุณเอกวัน คุณนันทวัฒน์คุณนาทีและคุณอานุชา
เอาละค่ะคุณสาขาในช่วงนี้เดี๋ยวเราให้เขาไปกระโดดโชว์ตัวทางด้านหน้ากันหน่อยดีกว่า
จัดไป Let's name the water to greet you. One, two, three.
เสียงใจไทยชุดเก้ากงเที่ยวเก้า
One more time. มาดีดู three.
ใจไหลชื่ออีอาร์
ถูกใจชอบใจเสียงปรบมือดังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหกระโดดโอ้โหโอ้โห
งามงามค่ะ
โอ้โห ย่อเลย ย่อเลย
เรียกว่ากำลังใจคือสิ่งสำคัญน้องโลมาของเราเองนะคะ
ช่วงนี้โชว์ความแข็งแรงความตัวใหญ่สักนิดนึง
ว้าว very big size.
Yes, maybe one hundred kilograms or more.
Oh my god นะน้ำหนักหนักกว่าเราสองคนอีก
แน่นอนค่ะ This time for say hi everyone this part. Show me hand please and say hi.
Okay, another part. Yes, okay.
อีกฝั่งหนึ่งค่ะ Everyone this part ready. การฝึกฝนฝึกซ้อมได้ยากมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ Ladies and gentlemen, please give them applause.
Swimming show.
โอ้ 海豚跳芭蕾舞
นี่นะคะเทรนเนอร์และซูเปอร์สตาร์ของเราก็จะไปเต้นระบำกันใต้น้ำนั่นเอง
หรือว่าระบำใต้น้ำเองค่ะ กระโดดลอดห่วงค่ะ
ว้าว
ปกติหาชมยากมากๆเพราะโลมาจะเป็นสัตว์ขี้ระแวงตกใจได้ง่ายแต่วันนี้ฝึกฝนฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีค่ะ
Okay, everyone, let's see dolphin jump to the roof.
เย้海豚跳牵牵一二三
One more time. One, two, three.
สุดยอดมากค่ะเสียงปรบมือโชว์
Action นี้มาโชว์ลีลาความแข็งแรงของหน้าท้องและครีบหางนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ นอกจากความแข็งแรงของครีบหางแล้ว วันนี้เรามีอีกหนึ่งชุดมาโชว์กัน
โอ้โห โชว์ความแข็งแรงอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนค่ะลีลาของนักเตะแข้งทองค่ะ
现在海豚踢足球。
โอเค once again 再来一次อีกรอบหนึ่งจ้า
一、二、三。
哇，金额新年四，
ด้านนี้可以吗？
Oh my god everyone พี่มาหน่อยจับตาดูให้ดีค่ะ Special action kick the ball. Everyone please clap your hands. Thank you, thank you. ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห สุดยอดมาก กระโดดขึ้นไปแตะได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ แต่รุ่นพี่นี่แล้วนี่นี่ตื่นเต้นแล้วแบบจิตใจไม่ดี ขอนั่งนิดนึง
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำไมล่ะคะ
Action ต่อไป Go to the next action. They will show you how to be hula spinning and dancing.
Come on, dancing! Everyone, please clap your hands. 现在海豚
Come on.
ส่งคืน
องค์ประกอบแล้ว Everyone, please clap your hands.
กับอุปกรณ์ชุดนี้ค่ะลีลาการเลี้ยงลูก fish ball ค่ะ
The next section, we have a lightning fishball on the go. Let's go. Woo!
现在海豚飞大球 Everyone, please clap your hands.
Come on, come on.
สุดยอดมากค่ะชิงกูจากู
Wow! Yay! The magic show!
ว้าว หมอชูเปียวเหยียนทำได้ดีมาก ๆ เลยทีเดียวคุณผู้ชมคะเสียงปรบมือดัง ๆ ให้ด้วยค่ะ
Clap your hands to show!
การจากการถ่ายเสริมเข้าไปพี่น้องชาวไทยจ๋าเสียงปรบมือมาดัง ๆ หน่อยจ้า ขอบพระคุณค่ะ พูดถึงนางแบบของเรานี่โพส